มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
แม่กล้องยังไม่พร้อมเลยแม่เอาเลย
อ๋อ
พร้อมนะคะกล้อง
แรงมาก
จะพยายามนะ
อ่ะพร้อมนะเอาวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
3 2 1 ไป
วันนี้ขอออกตัวก่อนนะคะ เพราะว่ามีการทำฟันเล็กน้อยจะพูดไม่ชัดอาจจะฟังยากเล็กน้อยนะคะ
ว่า อ๋อ อ๋อถึงว่าไม่สดชื่นเลยแต่ว่าสดใสเนาะ
เออ ไอ้
เอออ่ะเป็นยังไงบ้าง
เอ้ย
เออไม่เป็นไร
มา
ก็วันนี้มางานของนิสสันค่ะ เป็นงานMotor Expo นะคะพยายามอยู่ค่ะ
นี่ออกเสียงชัดเจน เออก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วเนาะเฟิร์นเนาะ
ใช่ค่ะ ก็อยากเชิญลูกค้าทุกคนมาดูที่งานนี้ก็ได้ หรือจะเป็นโชว์รูมนิสสันใกล้บ้านทุกคนก็ได้ค่ะ
ได้
อย่างวันนี้ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็งานก็ยังทำงานอยู่ต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องค่ะ
เขาตอบคุณคำถามไหน
เข้าไม่ถูก
ถามเลยเออ
เออเขา
<laughs>
ถามเลยใบเฟิร์น
ขนาดดิ
อ่ะเอาเลยเหรอ
สิ่ง
ให้เขาฝากหน่อยไหมล่ะฝากหน่อย
ฝากหน่อยฝากหน่อยละกันพรี
จ้า
แบบว่าเปิดแฟนๆเพราะยังมีถึงวันที่
เซนเตอร์เออ
ก็
12
มีถึงวันที่ 12 นะคะ งาน Motor Expo ที่ Impact ค่ะ หรือว่าโชว์รูมนิสสันใกล้บ้านก็ได้ เพราะว่ารอรับโปรโมชั่นดีๆเหมือนกันดีๆว่ะโปรโมชั่นดีๆเหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะมาเข้าเรื่องของเราบ้าง
อ่
กับสิ่ง
ตอนนี้
า
ที่คนไทยทั้งประเทศต้องการคำตอบตรงนี้ใบเฟิร์นได้อ่านหมดแล้วใช่ไหมคะลูก
เป็นประเด็น อ่ะ เอาเริ่มต้นก่อนว่าตอนนายโทรมาเป็นยังไงบ้างตอนเห็นข่าว
ก็ นายก็โทรมาค่ะ แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนู ก็สารภาพหลายๆอย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลายๆอย่าง
เออ
ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
อืม แววตาเรามันแวววาวเนาะ
ไฟปะคะ
เอาไปมันแรงอ่ะจริงๆก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนเราใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> เออยังไงอะสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
ฝนว่ามันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ มันเพิ่งเริ่มอะเนาะ
ตอนที่นายโทรมาบอกเราว่า เฮ้ยฉันชอบแกนะอย่างเงี้ยตอนนั้นคือ
จบเป็นบทละคร
ความรู้สึกเราอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงดากันดา
หนังเลย
<laughs> ก็ตกใจค่ะตกใจแล้วก็
เรารู้มาก่อนไหมมีความรู้สึกก่อนไหม
มีความสัมผัสได้มาบ้างไหม
อะไรนะคะ
อืม มีกลิ่นอย่างเงี้ยไหม
สัมผัสถึงความรู้สึกแบบมีกลิ่นมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้คือจริงๆเขาดีกับเราอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้นเข้าหาเรามากขึ้นแต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลยอะค่ะ
อืม อืม
อ่ะแล้ว
แต่รู้แล้วแม้ว่านายแบบแปลกๆทำดีกับเราผิดปกติ
เขาดีอยู่แล้วอ่ะ
คือเสมอต้นเสมอปลายเราเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยมันจะพิเศษกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะพูดคุยกันเยอะขึ้นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะค่ะจน
ไอ้ที่ดีนี่คือ
เออ
พูดเนี่ยจนโทรมา
ไอ้ที่ดีก็รู้สึกไหมว่าเขากำลังจะจีบเรา
เราก็จริงๆเราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็แบบมันก็ไม่พูดไม่ได้อ่ะ
พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องใช่ทำฟันค่ะ
มึงบอกอย่าถามเนี่ย
อย่าพูดอายเขา
เออจริงๆเขาบอกแล้วคนรอบข้างเขาสังเกตพฤติกรรมของนายที่เปลี่ยนไปมั้ย
เออ เออเพื่อนๆเราหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขามีมาทักเราไหมว่า
อืม
ยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้น
อืมตอนจริงๆเฟิร์นเองในความรู้สึกของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันตั้งหลายปี5 ปี6 ปีอย่างเงี้ย ช่วงพักๆหลังๆคือมัน peak ไหมหรือว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือน stable เหมือนเมื่อก่อน
ก็ปกตินะคะคืออย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันดีมาแบบหลายปีมากๆเลยเพียงแค่เรารู้สึกว่าอ๋อช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้นเป็นพิเศษแค่นั้นเองค่ะ
เขาคือก็โทรหาเราคุยกับเราเหมือนแบบอยากรู้จักเรามากขึ้นหรือยังไงฮะ
ใช่ อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะ
เฟิร์นแล้วเฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้แบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมา
เออ
แบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ
อ๋อก็คือตอนนั้นเลย
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช
ต่อนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้ม
เออ
หรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
ก็
หรือกรี๊ด
ยังค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็วก็พอเขาพูดอะไรมาเราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลายๆอย่างเลยจน
เออ
อ่า
แบบเออมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะมีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยกัน
อืม เรามองว่าตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ยถ้าพี่หนุ่มไม่เป็นแบบพ่อสื่อพ่อชักประกาศให้อย่างเงี้ยมันจะมีวันนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะจริงๆคนรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างเงี้ยกับหนู
แล้วความรู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะ
เออเขาสารภาพออกให้คนทั้งประเทศรู้เลยนะ
ในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเขาอยู่กับเราอย่างเงี้ยอยากมีเราตลอด
เออโอ้จำได้แม่นเนอะ <laughs> ก็เราก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกกันช่วงท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันเนี่ยแหละค่ะ
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
อ่า
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะเหมือนมันตกใจอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
แล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ เออแล้วคนถามว่า
หนูจะรับไหมคะรับไหมคะ
ใบ
พร้อมไหมคะ
ถ้าเขาจะจีบแล้วหนูจะรับ
เฟิร์นจะ
หนูจะรับไหมคะ
ไหมคะ
ฮะ
ถ้านายจีบเฟิร์นจะรับไหมจ๊ะ
ถ้า น้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
เปิดทางไหมครับเปิดทางไหม
อ่า อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอยากให้เขาได้ยินจากปาก
อ่าแต่ทางบ้านอยากรู้ไง
ได้ ได้
ทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอางี้
ใบเฟิร์น แค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อือหือ
ตลอดที่ผ่านมา5 ปีที่รู้จักตั้งแต่เป็นเพื่อนจนจะมาวันนี้มันเปลี่ยนสถานะไปเขาเป็นผู้ชายยังไง
เขา
ข้างหลังข้างหลัง
เขาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนเพื่อนหนูทุกคนมาตลอดใช
คนรอบตัวเรา
่
อย่างจริงๆคนก็บอกว่าทางมันเปิดตั้งแต่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้วแม่หมูเปิดทางให้แล้วความสนิทสนม
ซ้อมรดน้ำสังด้วยนะ
แม่หมู love มาก
การแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกันรู้จักกับแม่ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ ทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวกมันเพียบพร้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ตอบสิคะ
คำถามยาวมากคำถามถามว่าอะไร
ตอบรู้สึกยังไงว่าแม่หมูเขา
ไม่แบบครอบครัวแบบ
แม่หมู
open เราตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเรา
แม่หมูไฟเขียวอะ
แม่หมูเขาเอ็นดูเราอ่ะ
แม่หมูไฟเขียว
อ๋อ ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศชอบเราอุ้ยบีบฉันทำไมนวดนวด
เออได้คุยค่ะก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหมหลังเป็นข่าว
คุยกับแม่แล้วคุยกับแม่แล้ว
แล้วพอหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์มันจะดูแบบเหนือไปอีกระดับจากเพื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะที่เฟิร์นก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆคุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะ
แต่เวลามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะหมายความว่านายเขาก็รอมาแบบหลายปีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเรามองว่ามันก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วไหมว่าเออเขาก็โอเคกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็คงเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็อะไรที่มันรีบร้อนไปก็คงไม่ดีแต่นายเขาเป็นคนที่กว่าเขาจะออกมาพูดหรือทำอะไรอะเฟิร์นเชื่อมั่นว่าเขาคิดมันดีมากๆแล้ว
เออเออ
อย่างตอนนี้เรียกตอนนี้
เราก็ อย่างเงี้ยเฟิร์นเขาเขินไหมเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้มีความรักมานานพอณวันนี้มันเกิด
โอ้ แรงนะ
หมายถึงไงที่ผ่านมาเราโสดตลอดไงพอในวันนี้มันเริ่มมีความรักมัน
เออ
รู้สึกยังไงบ้างมันกระชุ่มกระชวยมันสดใสแค่ไหน
ก็เฟิร์นว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็คือส่วนตัวก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่กดดันหรือน่ากลัวอะไรเลยแล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐานคือความหวังดีอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงความหวังดีนี่มันก็คือความสบายใจของเราสองคน
เราหวัง
ก็คือยัง
ก็เลย
ว่าให้
เป็นช่วงของการเริ่มต้นเนาะในการที่แบบ
ใช่
เป็นขยับจากออกจากกรอบ friend zone
ใช่ ค่ะ
เออ
เฟิร์นจ๋าแต่ว่าเรายังไม่ทันจะเริ่มเลยอะแต่ว่าคนก็คาดหวังแล้วกับคู่เรา
เอออ่า
กดดันมาเป็นคู่รัก
สังคมตอนนี้กำลังกดดันว่า
ประหนึ่งว่าเราจะแต่งงานนะพี่ว่า
เออ
ไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยค่ะแต่เฟิร์นก็ได้เห็นนะคะว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เราแล้วก็เป็นห่วงเฟิร์นด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแต่สำหรับเฟิร์นคือเฟิร์นไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องกดดันอะไรเลยเป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆมากๆเลยค่ะ
เออมันเหมือนมีความ
เราหวังไหมครับเฟิร์นว่ามันแบบว่าสุดท้ายหลายๆคนอ่ะเขาก็บอกว่าจะเหมือนในหนัง อนาคตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจบเหมือนในหนังอะไรเงี้ยเราคิดไหมเพราะว่านายก็ได้ถามไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวสำหรับตัวเราอย่างไงบ้าง
ก็คือก็อย่างที่เฟิร์นบอกเมื่อกี้ว่าเฟิร์นอยากค่อยๆรู้จักกับเขาไปนี่มันเพิ่งก้าวแรกจริงๆค่ะที่ทุกอย่างมันเพิ่งแบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแบบเป็นธรรมชาติเรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามากๆเลย
เออแล้วตอนนี้
และอย่างพอน้องนายประกาศว่าจะจีบเรามันก็จะมีเพจแบบว่าทวงคืน
ทวงคืนใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นกับ
เออ
แล้วก็มีเพจทวงคืนน้องนาย
เออขยับมา
ตรงนี้เราจะกำมือ
ด้วย
เออ
ใครก่อนระหว่างน้องนายกับ แอดมินที่เขาจะทวงคืนเรา
เออขยับมาตรงนี้หน่อยนิดนึง
เราจะ holding เหตุการณ์นี้ยังไง
ขยับโอเค
เออ
ฮะ
ถูกแล้วเฟิร์นต้องมาฝั่งนี้ center อยู่ตรงนี้
ไม่เขาบอก
เอาไม่ใช่แย่งกันเนี่ย
อ่ะต่อ
อ่ะอย่างกลางๆ
มีตรงคืน
เออ
ก็เห็นแล้วค่ะก็น่ารักดีนะคนรู้สึกว่าสนุกดีคนก็เข้าไปอ่านแล้วก็
เออ
รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบเป็นทั้งกำลังใจคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืนอะไรเงี้ยก็ทวงคืนกันตลอดไปนะคะสนุกดีชอบอ่านค่ะ
อ่าคือจบมันจะเหมือนพี่แดนแพตตี้ไหมคะ
ก็
อุ้ยทวงคืนไปทวงคืนมาสุดท้ายเขาก็
วิ
happy ending อย่างเงี้ย
เออ
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
อ่า ตอนนี้ใจเรามันขนาดไหนครับเฟิร์น
ฟูไหม
มันว่างมาหลายปีแล้ววันนี้มันแบบมันมีคนมาเติมเต็มมันแบบยังไงบ้างคะ
ก็ดีก็ดีค่ะ อืม
ไม่ใช่คำว่าใจฟูได้ไหมครับ
ก็เอาไปยิ้มยิ้มค่ะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
ใจยิ้มเหรอหลังจากที่นายให้สัมภาษณ์ไปได้มีแบบเจอกันไหมครับนอกจากคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะเขาก็ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
แต่มันจะไม่เคอะเขินนะถ้าคนจะจับตามองเราสองคนมากขึ้นกว่าเดิม
ก็เราสองคนเข้าใจค่ะเข้าใจ
เออได้เห็นแบบว่าโซเชียลหลังๆไหมคะที่แบบว่าพอน้องนายออกมาประกาศมีคนก็ไปรุมแบบทั้งในกองละครน้องนายเองก็แกล้งแกล้งน้องนายกันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีอย่างนั้นบ้างไหม
เออเราไม่ได้ออกกองละครก็เราก็ยังรอดอยู่ค่ะ
เราก็จะมาเจอนักข่าวแบบนี้แหละ
ก็เพิ่งมาเขินตอนเนี้ยค่ะตอนเราแซวขนาดนี้ก็โดน
เราโดนแซวเยอะไหมเฟิร์น เราโดนแซว
โดนค่ะโดน
เออตอนนี้ก็คือหลังออกเป็นข่าวคือยังไม่มีโอกาสได้แบบไป คุยกันไปเจอกันจริงจัง
คุยโทรศัพท์ค่ะใช่
อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะมันน้องนายถ่ายละครอะ
ในทำงานใช่
จริงๆเรามีอะไรจะฝากถึงน้องนายบ้างไหมเพราะน้องนายก็ยังฝากมาให้พี่มาถามใบเฟิร์นมีอะไรจะฝากถามน้องนายบ้างไหมพี่ไปถามให้
มีนัดกันยัง เออ
ไม่มีแล้วดีกว่าค่ะ
หรือว่าเราคุยกันไปหมดแล้ว
วันที่นั่งดูคลิปนายให้สัมภาษณ์อะแล้วเขาออกมาพูดแบบนั้นอะ เป็นยังไงคะอาการเรา
ก็ไม่น่าต่างกับทุกคนนะคะ
เออ
เออก็
เราก็เขินเหมือนกัน
ใช่ก็เขินค่ะจริงๆก่อนที่เขาจะออกงานนะเขาโทรหาเรา
อืม
เขาก็บอกว่าวันเนี้ยเขาจะออกอีเวนต์นะเขามีสัมภาษณ์
อ่า
เขาขออนุญาตพูดเรื่องหนูได้ไหม
เออ
หนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดตรงขนาดนั้นนะ
เออเออ
ดูกี่รอบวนไปครับ
สองค่ะ
สองโอ้
อะไรนะดูว่าสองรอบเลยเหรอ
ดู เออวนไป
ว้าว
ให้มันชัดเจนไงเออ
พอแล้วอย่าแซว
อย่างความสัมพันธ์เรียกว่านับหนึ่งได้ไหมใบเฟิร์น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้นะคะผมว่าได้
ได้
เออนับหนึ่งแล้วเนอะเดี๋ยวก็มีสองสามสี่ห้าหก
ก็คือนับหนึ่งจากเพื่อนเป็นแฟนใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม
สาธุ โอ้ยก็มันก้าวแรกมากๆเลยค่ะก็ที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมนึงอะไรเงี้ย
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหมก็เป็นยังเป็นการศึกษากันเพิ่มเติม
ยังยังค่ะ ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอกไง
บอกใครบอกโซเชียลเลยไม่ต้องบอกใคร
สรุปยังไงนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดนะตอนนี้
คือเฟิร์นก็ไม่ได้ไปหาคำเรียกเขาอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น step ที่ดีแค่นั้นเองพูดไม่ชัดเนาะ
เออ
เออ
รอบที่แล้วนายเขาฝากผ่านสื่อไปแล้วรอบนี้เฟิร์นจะฝากบอกอะไรนายผ่านสื่อไหมคะ
เออไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปบอกด้วยตัวเอง
บอกหน่อยอยากรู้
ไม่บอก
อยากรู้ว่า
ไม่เอา
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงหน่อยสิ
ไม่ได้
เอออ่ะแต่เอาอะไรนะก็ให้ติดตามนะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคู่เราเนาะ
จ้าก็ให้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อนแล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หลังจากนี้ก็แซวได้อะไรได้
แซวได้แต่อย่าแรงมากค่ะ
เออหนูเขินเหรอ
ไม่นะ
แต่หน้าแดงนะ
พอแล้ว เหรอไฟ
แดงเอาไฟ
แพ้กุ้งเหรอวันเนี้ย
แดดไฟแดด
อย่าแซวเยอ
อ๋อไป
แรง
ะ
เออ
แดดแรง
อ่ะ
พอแล้ว
เรื่องราวดีๆไปแล้วนะคะติดตามกันอ่ะเรื่องต่อไปอ่ะเชิญค่ะ
อ่ะกูเหรอ
มีเหรอ
เรื่องคลิปอะค่ะคลิปเก่า
เรื่องดราม่ากับพี่หวานเจี๊ยบ
อ่า
เออเป็นยังไงบ้างกับตรงนั้นคนเอามา
เฟิร์นเห็นเหมือนกันค่ะเห็นรูปในรูปมันอาจจะดูเหมือนรุนแรงเนาะแต่จริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้มีอะไรเฟิร์นกับพี่หวานก็สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
อืม จริงๆในคลิปนั้นก็คือจริงๆพี่เขาก็ไม่ได้กระชากแรงถูกไหมมันเป็นเหมือนแบบ
ใช
acting เราด้วยใด
่ ใช่
การแสดงกันหมด
โอ้จริงๆมันไม่มีอะไรค่ะจริงๆตอนเกิดเรื่องหรือทวิตเยอะๆพี่หวานก็โทรมา
ๆเออ
คุยแล้วก็แบบขอโทษจริงๆมันไม่มีอะไรอยู่แล้วพอเล่นกันเสร็จตรงนั้นก็มีการพูดคุยสัมภาษณ์ปกติค่ะ
พี่หวานเครียดไหมพอจากที่แบบเป็นกระแสแล้วคนไปโจมตีพี่หวานว่าพี่หวาน
เขาน่าจะเป็นห่วงหนูมากกว่ากลัวว่าเดี๋ยวหนูต้องออกมาตอบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกแม่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล
เออแต่ส่วนตัวเวลาเฟิร์นเล่นกับเพื่อนหรือคนที่สนิทอะมันก็จะเป็นแนวๆนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบบางทีก็ไม่ตั้งใจเนาะบางทีเราไม่รู้ว่าภาพที่ออกไปมันดูเป็นยังไงอย่างเงี้ยพี่หวานก็ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะอืม
เออก็ไม่ต้อง ดราม่าเนาะ
ใช่ไม่มีอะไรค่ะ
เฟิร์นไม่ได้โกรธพี่หวาน
ไม่เคยเลยไม่เคยโกรธพี่หวานเลยค่ะ
เออ เอออ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะและนี่คือการสัมภาษณ์นะคะของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ เออ เอ
เออเต็มยศ
เ
อ
เลยวะ
ออเยอะ
อ่ะเฟิร์น
สวยไหมคะ
อ่ะ
อินเสิร์ตอินเสิร์ต
insert กันนะ
เดี๋ยวเราจะซูมแก้มใกล้ๆเห็นไหมแก้มแพ้กุ้งเป็นสาว แก้มแพ้กุ้
makeup makeup makeup
ง
อุ้ยตัวแหวน
เออแหวนใครหรอ
ลูกค้า
อ๋อแหวนลูกค้าโอเค เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
ให้ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะ